สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมชื่อฉลองเกียรติคิดดีจริง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกครับ
ดิฉันนางสาวดาวรุ้ง นันรักษา นักเรียนชั้นม ห้า ค่ะ
วันนี้มีกิจกรรม สาม กิจกรรม กิจกรรมที่หนึ่ง การเพาะต้นอ่อนทานตะวัน กิจกรรมที่สอง การเพาะเห็ด กิจกรรมที่สาม การเพาะถั่วงอกครับ แล้ววันนี้มีทั้งคุณพ่อคุณแม่ จากชุมชนทั้งหมด สิบ ครอบครัวครับ อบรมรับความรู้เพื่อนำกลับไปใช้ที่บ้านนะครับ เป็นการให้โอกาส ฝึกอาชีพ และการแบ่งปันความรู้ให้กับชุมชนครับ
สายน้ำไม่เคยหยุดไหล แผ่นดินหัวใจยังคงหอม
กิจกรรมในวันนี้นะครับ ก็ประกอบไปด้วยการเพาะเห็ดนางฟ้านะครับ การเพาะเมล็ดทานตะวัน การเพาะถั่วงอกนะครับ ซึ่งทั้งทั้งสิบครอบครัวเมื่ออบรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้อุปกรณ์วัสดุอุปกรณ์ครบทั้งชุดนะครับ เพื่อนำไปปฏิบัติจริงที่บ้านนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็เป็นที่ประทับใจเนื่องจากว่าทีมวิทยากรนะครับที่ให้ความรู้ในเรื่องนี้ก็คือนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยินนะครับ ร่วมกับคณะครูของโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดสุรินทร์เป็นผู้ให้ความรู้นะครับ
ชื่อประยูร โสนภูลครับ ก็รู้สึกดีใจนะครับ ที่ได้รับการสนับสนุนนะครับ และได้คำแนะนำจากท่านผู้ใหญ่บ้านว่าได้มีชื่อเข้าโครงการนี้ก็ดีใจ ที่ดูน้องๆวิทยากรสาธิตแนะนำไปก็คิดว่าทำได้นะครับ เพราะเป็นสิ่งที่ตัวเองใฝ่ฝันอยากจะทำอยู่แล้วตรงนี้นะครับกำลังวางแผนที่จะทำก็เคยศึกษาข้อมูลนะครับ จากการเพาะเห็ดนางฟ้านะครับ แต่ไม่คิดว่าจะทำเป็นธุรกิจใหญ่โตเพียงแต่ ทำไว้ใช้ปลูกไว้ใช้ บริโภคในครัวเรือน
รู้สึกดีใจมากๆ สนใจมากๆ <laughs> ที่การเกษตรไม่ได้เรียนเกษตรแต่เราเคยทำพวกพริกอะไรก็ทำได้จ้ะ
ชื่อนางสาวอมพรมูลติปฐมนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการที่สมาคมพัฒนาประชากรและชุมชนนะคะ โครงการนี้เป็นการช่วยเหลือนะคะผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะในประเทศไทย สร้างความมั่นคงทางด้านอาหารและรายได้ให้กับผู้สูงอายุหรือผู้ที่ได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า ในการผลิตอาหารแบบง่ายๆนะคะ ปลอดภัย มีความรู้มีทักษะที่จะนำไปใช้ในการ สร้างแหล่งอาหารให้กับตนเองนะคะ มีอาหารที่ปลอดภัยกินเองนะคะ นอกเหนือจากนั้นก็จะสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับครอบครัวด้วยในอนาคตนะคะ
สายน้ำไม่เคยหยุดไหล แผ่นดินหัวใจ ยังคงหอม